ถ้าจะพูดถึงเกมที่ถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์แล้ว หลายคนคงนึกถึง Resident Evil เกมชื่อดังจากค่ายยักษ์ใหญ่ Capcom Resident Evil ถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์โดยฝีมือผู้กำกับมือทองอย่างพอล เอนเดอร์สัน ผู้ที่สามารถกำกับภาพยนตร์จากเกมได้หลายภาค และประสบความสำเร็จด้านคำวิจารณ์ที่ต่ำตม ครั้งนี้เขากลับมาอีกครั้งกับซีรีส์เกมชื่อดังของ Capcom Monster Hunter ภาพยนตร์เรื่องนี้จะสนุกแค่ไหน ขอเชิญพบกับ Monster Hunter ฉบับภาพยนตร์วิดีโอรีวิว คำเตือนเล็กน้อยเนื้อหานี้อาจมีสิ่งที่เรียกว่าสปอย เพราะว่าในวิดีโอรีวิวตัวนี้จะพูดถึงเนื้อหาที่มีอยู่ในภาพยนตร์ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจว่าคุณสมควรจะดูเรื่องนี้ไหมในสิ้นปี อ้อคำเตือนอีกเล็กน้อย เพราะเนื่องด้วยโควิดที่ผ่านมาทำให้ภาพยนตร์ที่ผมไปดูในโรงนั้น มีแค่ 2 เรื่องเอง นี่เป็นเรื่องที่ 2 ของผมสำหรับทั้งปีนี้ ภาพยนตร์ที่ผมดูส่วนใหญ่นั้นมาจาก Netflix ซึ่ง ภาพยนตร์ Netflix นั้นก็ รสนิยมในการดูหนังของผมอาจผิดเพี้ยนไปจากคนทั่วไปเล็กน้อย เพราะฉะนั้นมันคือการตัดสินใจของผมโปรดเข้าใจ เรื่องย่ออลิสเป็น ranger หัวหน้าทีมสำรวจออกตามหาทหารที่หายสาบสูญไปท่ามกลางทะเลทราย เธอพบกับพายุลูกใหญ่ที่กลืนเธอและทีมของเธอไปสู่โลกของ Monster Hunter โลกที่มีมังกรขนาดใหญ่สิ่งมีชีวิตสุดอันตราย เอาจริงๆนะ คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่แฟนหรือเป็นแฟน Monster Hunter ก็ตามเถอะ คือถ้าคุณดูจากตัวอย่างแล้ว คุณก็น่าตอบเนื้อเรื่องทั้งหมดได้แล้วแหละว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพื่อนผมเป็นแฟนเกม Monster Hunter มันแค่ดูตัวอย่าง มันสามารถเล่าได้ทุกเหตุการณ์ว่าเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง และจะจบยังไง ผมแบบ ว้าว เยี่ยมไปเลย เพราะฉะนั้นแล้วพูดง่ายๆก็คือ ตัวอย่างหนัง Monster Hunter ที่คุณเห็นก็คือหนังจริงตัวเต็มที่ถูกยืดออกจากตัวอย่างหนัง นั่นแหละครับ Monster Hunter อ่ะ มาที่จุดเด่นกันดีกว่า มาดูกันซิว่า Monster Hunter มีอะไรที่พอใช้พูดเป็นจุดเด่นได้บ้าง สำหรับผมนะครับ เนื้อเรื่อง ไม่ใช่เนื้อเรื่องที่ดี แต่เป็นเนื้อเรื่องที่เร็วดี คุณจะไม่รู้สึกเลยว่าคุณถูกยืดเวลาหนังออก เพราะว่าในช่วงต้นก่อนที่จะเข้าโลกของ Monster Hunter นั้น มันเร็วมากๆ เร็วขนาดที่แบบไม่รู้ผู้กำกับจะรีบไปไหน แต่ก็นั่นแหละครับข้อเสียในภาพยนตร์เรื่องนี้ พื้นที่ที่คุณจะได้เจอมีอยู่แค่ไม่กี่ที่ มีทะเลทราย1ทะเลทราย2เขตป่า กับสักที่ที่ผู้กำกับน่าจะแต่งขึ้นมา อ๋อผมลืมบอกไปอีกอย่าง ผมไม่ใช่แฟน Monster Hunter แต่ผมเคยเล่น Monster Hunter World มาบ้าง คือ ต้องบอกว่าฉากใน Monster Hunter เนี่ยมันค่อนข้างสวยมากเลยสำหรับผมไม่ว่าจะเป็นป่าจุดรับ quest หรือที่สวยที่สุดก็คือตรงที่ผมเพิ่งเล่นไปถึงเขตแนวปะการังเก่า ก็นั่นแหละครับ Monster Hunter นั้นมันมีฉากที่สวยมากเลย ผมก็แอบน้อยใจอยู่ที่ว่าหนัง Monster Hunter นั้นมีแค่ไม่กี่ฉากและส่วนใหญ่เป็นแค่ทะเลทราย โอเค กลับมาที่จุดเด่นกันต่อดีกว่า ถ้าพูดถึงซีรีส์ Monster Hunter นั้นมันก็ต้องพูดถึงมังกร และแน่นอนครับมังกรถือว่าทำมาได้ดูดีเลย ไม่ว่าจะเป็นมังกรที่ดำดินได้เดียบอสหรือมังกรที่พ่นไฟได้ลาทารอสผมรับรองได้เลยว่าคุณจะเห็นมังกร2ตัวนี้อย่างเต็มตาแน่นอน คงเป็นเพราะว่าทีมสร้างคงไม่อยากปั้นโมเดลเยอะเท่าไหร่ ก็เลยมีแค่2ตัวนี้ที่โผล่มาในเรื่อง อ้อเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนหยุดก่อน กอมากาล่าอย่างนั้นเหรอ ยังจำได้ไหมครับที่ผมบอกไปข้างต้น วิดีโอตัวอย่างเป็นยังไง หนังก็จะเป็นเรื่องเต็มอย่างนั้น คุณเห็นไหมครับว่ามังกรตัวนี้ออกมากี่วินาที นั่นแหละครับคือสิ่งที่มังกรตัวนั้นจะออกมาในหนังตัวเต็ม นั่นไงผม spoil คุณละ1อัน ถึงนี่จะเป็นธุรกิจในครัวเรือน แต่ครั้นจะให้ภรรยาแสดงคนเดียวมันก็คงแลดูจะเหงาเกินไปหน่อย
Let's do this. Never mind.
ครั้งนี้ Tony Jaa หรือที่รู้จักกันดีจาพนมหรือพี่จาของเราก็มาแสดงเป็นตัวละครหลักด้วยเช่นกัน
Gotta tell me about that.
โอเคในหมู่ของเพื่อนผมนั้นดูเหมือนจะมีหลายคนมากที่แคร์กับพี่จา ไม่ได้แคร์ว่าเขาจะแสดงดีหรืออะไร แต่แคร์ที่บทพูดของพี่จา ทีแรกผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันทำไมเหรอ แต่พอไปดูหนังเรื่อง Fast ก็เข้าใจทันที
Smart.
ว่าพี่จานั้นออกมามีบทเตะต่อยได้สมกับเป็นพี่จา แต่มีบทพูดเพียงแค่3พยางค์
Too slow.
แล้วก็ตายหาไป ซึ่งผมก็ไม่แปลกใจทำไมหลายคนถึงเป็นห่วงบทพูดของพี่จา มาในครั้งนี้ผมบอกเลยพี่จาแสดงเป็นตัวละครหลัก และพร้อมกับบทพูดที่มาก มากพอกับวออีจากภาพยนตร์เรื่องวออีแหละครับ พี่จามีซีนการแสดงทั้งเตะผู้หญิงต่อยผู้หญิงถูกมังกรกระทืบแกว่งดาบใหญ่และใช้ธนูยิงมังกรกับยิ้มหวาน แต่ถ้าชื่อของพลอยนิสันนั้นทำให้คุณเป็นห่วงว่าพี่จาเราจะมีชะตากรรมเป็นยังไง ผมก็ตอบเลยว่าตอนนี้ยังไม่ต้องเป็นห่วงครับ ผมรับรองได้เลยว่าพี่จาจะไม่มีฉากถูกประตูหนีบตีนตายห่าอย่างแน่นอน อย่างน้อยก็ในภาคนี้แหละนะ ในส่วนสุดท้ายจะเป็นการพูดถึงส่วนที่หลายคนอาจเป็นห่วง และในตัวผมเองที่ไม่ใช่แฟน Monster Hunter ขัดใจ คืออย่างแรกคือผมเข้าใจนะว่ามันคือภาพยนตร์ที่ทำมาจากเกม ซึ่งต้องมีการเคารพต้นฉบับเกมอย่างมาก เพื่อจะให้ออกมาเป็นหนังที่ยอดเยี่ยม แต่ด้วย setting ที่มีทั้งโลกของในเกม และก็ทั้งโลกของที่เหมือนในชีวิตจริง มันทำให้ผมรู้สึกตังหงิดตังหงิดกับการที่ในช่วงต้นของภาพยนตร์นั้นมีการใช้ปืนบ่อยมาก ซึ่งผมก็พอเข้าใจและเคยเล่นเกมมอนฮันมาอยู่บ้าง ว่ามอนพวกนี้มันจำเป็นต้องใช้อาวุธของมัน หรืออาวุธอะไรสักอย่างที่ craft มาจาก monster ด้วยกันเอง ในการกำราบมอนตัวนั้น แต่ว่าปืนเนี่ยน่าจะทำอะไร monster เหล่านี้ไม่ได้เลย จะมีหลายฉากที่คุณเห็นว่าอลิสนั้นใช้ปืนยิง ซึ่งปืนที่ผมรู้จักเนี่ยต่อให้ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านปืน แต่ผมก็พอแน่ใจนะว่ากระสุนที่สามารถเจาะโลหะได้เนี่ยมันน่าจะยิงเข้าเนื้อ monster ได้บ้างแหละ แต่ว่าปืนในเรื่องนี้กลับทำอะไร monster แทบไม่ได้เลย และมันทำให้ผมขัดใจตรงที่ว่ากับมีดที่มาจากไหนก็ไม่รู้สามารถกรีดเนื้อของมังกรพวกนี้ได้อย่างสบายๆราวกับเอามีดไปกรีดผ้าม่านอย่างนั้น หรือจะเป็นธนูผูกประทัดที่สามารถทำ damage ได้พอๆกับประทัดของพี่เต้เอ็กเซนไฟ
ว้าว ดูนั่นสิครับ โอ้
แต่ก็นั่นแหละครับมันคือการเคารพต้นฉบับของเกมที่จำเป็นต้องใช้อาวุธของมอนเพื่อกำจัดมอน
Diablo.
Smart. To kill a monster, you need a monster.
ก็ถือว่าสมเหตุสมผลแหละอ่ะและกลับมาในส่วนที่หลายคนอาจเป็นห่วง นั่นก็คือพลังของเมียผู้กำกับ ภาคนี้เธอจะ OP ไหม เธอจะเป็นมนุษย์พลังจิตหรือเปล่า หรือว่ามีมากกว่านั้นไหม ผมขอตอบตรงนี้ว่าเธอ OP อาจจะไม่ใช่มนุษย์พลังจิตหรือ superhuman แต่ผมรับรองว่าความแข็งแกร่งของเธอนั้นประดุจฝาแฝดของซูเปอร์แมน คือถ้าเกิดว่าภาคหน้าจะมีฉากอลิสถูกยิงหัวมังกรกินหัวหรือตัวขาดครึ่ง และซีนถัดมาเธอยังสบายดีอยู่ ผมก็บอกได้เลยว่าไม่ประหลาดใจอะไร ถ้าเกิดคุณดูหนังแล้ว ก็ช่วยลองคอมเมนต์บอกได้นะครับว่าฉากที่อลิสสมควรจะตายเนี่ยมีกี่ฉากในเรื่อง Monster Hunter นี้บ้าง เอาจริงๆนะถ้าเกิดว่านี่จะเป็นซีรีส์หนังอันที่ 2 ของ Capcom ถ้าไม่นับ Street Fighter ผมก็อยากจะเห็น DMC หรือ Devil May Cry ถูกจับมาดัดแปลงเป็นหนังด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าอลิสจะบูเทพอมตะ แล้วก็badass ขนาดนี้ ผมไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะมันขนาดไหนใน Devil May Cry อ๋อโทษทีครับแฟนๆ Devil May Cry บอกให้พอเถอะ อย่าเอาเกมของกูมาปู้ยี่ปู้ยำไปมากกว่านี้เลย โอเค โอเค ได้ได้ได้ ผมก็ว่ามันไม่น่าจะ work เหมือนกันเลยจริง ๆ แล้ว แต่ก็น่าสนไหมล่ะ ไม่หรอกโอเค อ่ะ กลับมาในสุดท้ายกันดีกว่า ว่าคะแนนเรื่องนี้ผมจะให้อยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดคุณอยากดูแค่ CG มังกรออกมาสำแดงพลัง ผมก็แนะนำเลยว่าเรื่องนี้ 10 เต็ม 10 เกณฑ์ในการอ้างอิงคือจากเรื่อง Ready Player One คนที่สามารถดูหนังเรื่องนี้และให้ 10 เต็ม 10 ได้ เพราะมีกันดั้มยืนอยู่ฉากหนึ่งก็ผมก็จะให้เรื่องนี้ 10 เต็ม 10 เหมือนกัน ส่วนถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูพี่จาออกวาดลวดลายต่อยผู้หญิงเตะมังกรใช้ดาบยิงธนูกินของแปลกแบบแบกิว เรื่องนี้ก็จะให้คุณเห็นในสิ่งนั้นเหมือนกัน 10 เต็ม 10 เหมือนกันครับ เกณฑ์ในการอ้างอิงคะแนนมาจาก PUBG เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดคุณชอบเกมนี้และเป็นแฟนมอนฮันอยากจะเห็นสิ่งที่นอกเหนือจากการสู้มังกร คุณต้องการเห็นการเดินทางออกสำรวจ การกินอาหารพับก่อนสู้มังกร การฆ่ามังกรและเอาชิ้นส่วนของมังกรมาทำเป็นอาวุธนั้น ก็จะไม่ได้มีให้คุณเห็น แต่หยิบเอาชิ้นส่วนมาโจะโจะก็มีแต่ไม่น่าเรียกได้ และในส่วนของคนที่ไม่รู้จักมอนฮันล่ะ คุณไม่จำเป็นต้องแคร์อะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นี่ มันจะมาทำอะไร เพราะเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้อยากจะบอกอยู่แล้ว และถ้าเกิดว่าเป็นอย่างผมที่สามารถดู Resident Evil หรือ Transformers สนุกอยู่ Monster Hunter ก็สนุกในระดับเดียวกัน ดูได้ครับผม 6 เต็ม 10 เพลินๆ ยังไม่มีใครถูกประตูหนีบตีนตาย